โอ้โห ยิ่งคอยค่ำนี่ยิ่งร้องระงมเลยนะครับจักจั่น โอ้ยิ่งถอยออกมาอยู่ฉากไกลนะครับ ยิ่งเห็นมันร้องหลายจุดหลายโซนเลยอะ ตอนเราเข้าไปอยู่ใกล้ๆโซนโซนตรงนู้นมันก็ระงมในในหูเราเนาะก็ได้ยินแค่โซนเดียว พอถอยออกมาโอ้โหได้ยินหลายโซนเลยนะครับตอนนี้ ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ก่อนจะค่ำนะครับ คลิปนี้ พามาฟังเสียงจักจั่นนะครับ ก็ผม ว่าหลายท่านนะครับ ที่ปลูกต้นไม้สร้างสวนป่าของแบบผมเนี่ย หลายท่านก็คงจะมีความฝันเหมือนผมแหละว่าสักวันหนึ่งนะครับ จักจั่นมันจะร้องเต็มทั้งสวนป่าเนี่ย กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเนาะ ก็ที่สวนผมก็เริ่มมีจักจั่นมาปีสองปีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เยอะ ปีละสองสามตัวที่เห็นนะครับ แต่ปีนี้เริ่ม เริ่มร้องเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็ต้นไม้ก็แตกยอดเขียวชอุ่มแล้วนะครับ ช่วงนี้เริ่มผลิใบกันใหม่ มุมนี้ก็สองสามตัว โอ้โห นี่ร้องร้องเสียงดังเลย มันมันเริ่มมีประมาณปีที่ที่สี่ที่ห้านะครับ แต่ว่าไม่เยอะ มีตัวสองตัวอย่างนี้แหละ ปีนี้ก็เริ่ม เยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ ผมว่าเนี่ย ถ้าเวลาผ่านไปอีกสัก เจ็ดแปดปีเนี่ย โอ้ ผมว่าแบบ ถึงฤดูกาลจักจั่นเนี่ยคงแบบ ร้องระงมเลยเนาะ คือแบบแทบไม่ได้ยินเสียงกันแน่เลยอะ ต้นนี้เป็น อาคาเซียนะครับ กระถินเทพา นี่เสียงเขาแค่ตัวเดียวนะครับ ร้องกระหึ่มขนาดนี้ ไม้บางชนิดก็ยังไม่ผลิใบนะครับ อย่างต้นสักนะครับต้นนี้ก็ยังไม่ผลิใบ ต้นนี้ต้นมะกอกนะครับ ต้นนี้ต้น ต้นอะไรอ่ะ อิทึก อิทึก จามจุรีสีทองนะครับ ก็ยังไม่แตกใบใหม่ ก็จะมีพวกพยุง พวกมะค่านะครับ ที่แตกใบใหม่ละ มะฮอกกานีนี่ยังไม่ผลัดใบเลย กำลังจะผลัดใบต้นมะฮอกกานี อย่างต้นนี้พยุงนะครับ นี่ใบเขียวเต็มต้นแล้ว อ่ายางนาไม่ผลัดใบนะครับ การที่เราปลูกต้นไม้นะครับ หลากหลายชนิดคละเคล้ากันไปนะครับ มันก็ดีอย่างนี้แหละ บางต้นยังไม่ผลัดใบมันก็เขียวชอุ่ม บางต้นก็แตกยอดใหม่เร็วหน่อยก็เขียวชอุ่ม อย่างต้นมะค่าก็เขียวทั้งต้นแล้วนะครับ แตกยอดใหม่หมดแล้ว อ่าบางอย่างมันผลิผลิใบใหม่ไม่พร้อมกันนะครับ ก็มันก็จะพอสร้างความร่มรื่นให้สวนได้นะครับ ถ้าปลูกเป็นชนิดเดียวกันไปหมด หรือว่าชนิดที่ผลัดใบพร้อมๆกันเนี่ย อย่างพวกต้นสักพวกอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นร้อนๆไปหมดนะเนาะ อย่างต้นนี้ต้นดอกจานนะครับ ก็ยังไม่ไม่ผลิใบใหม่ โอ้ ฟังเสียงจักจั่น ดูน้องหมาผมก็มองดู <laughs> มืดๆหน่อยนะครับ แสงก็ใกล้จะหมดแล้ว ยิ่งคอยค่ำนี่ยิ่งร้องดังกันอ่ะ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ท่านที่เพิ่งเริ่มทำสวนป่านะครับ แรกๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะ สองสามปีแรก อ่ะ พอสักพักเดี๋ยวต้นไม้เริ่มโตไปเดี๋ยวก็อุดมสมบูรณ์เองนะครับ หญ้าก็แทบไม่ต้องตัดเหมือนของผมแล้วนะครับ ใบไม้ก็ร่วงหล่นคลุมผิวดินสร้างปุ๋ยโดยธรรมชาติเองเนาะ แล้วก็ป่าก็จะเป็นนี่แหละ แหล่งผลิตวัตถุดิบต่างๆให้เรามากมายนะครับ อย่างจักจั่นเนี่ย นอกจากเราจะฟังเสียงมันร้องเพลงได้แล้วเนี่ย เอาไปทำอาหารได้หลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะไปทอด ไปคั่วหรือว่าไปแจ่วเนาะ ไปตำแจ่วก้อยอะไรเนี่ย ภาษาอีสานเขาทำกัน ก็ทำได้หลากหลาย เนี่ยครับ ประโยชน์ของสวนป่าเนาะ มันไม่ใช่แค่ว่าเราปลูกต้นไม้แล้วจะรอตัดต้นไม้ขายเนาะ โอ้ พอเรามีทรัพยากรที่เป็นต้นไม้ขึ้นมาเนี่ย มันผลพวงต่อต่อเนื่องกันไปนะครับ ความอุดมสมบูรณ์มาตามมาเยอะแยะไปหมดนะครับ อื้อหือ ค่อยค่ำแล้ว อุ้ยมุมนี้ก็มี อันนี้ร้องอยู่ต้นพยุงนะครับ น้องหมาผมก็งงๆกันอยู่ <laughs> เริ่มเขียวแล้วนะครับ เริ่มเขียวชอุ่มแล้ว อย่างต้นสักนะครับต้นนี้ อย่างต้นนี้ต้นกระบก อ่า กระบกผมก็ปลูกนะครับ มืดๆแล้ว อ่ะ กระบก อันนี้ก็ร้องอยู่ต้นสัก ไม่ได้เอาไฟมาด้วย ถ้าเอาไฟมาเนี่ยจะพอส่องเห็นตัวเขาอยู่นะครับ ผมว่าคุ้มค่านะ หกเจ็ดปีที่ลำบากตากตรำมานะครับ โอ้โห ทำงานหาม หามรุ่งหามค่ำ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างเนาะ แล้วก็ต้นไม้นี่หมื่น หมื่นกว่าต้นนะครับ พื้นที่ก็ราวๆห้าสิบไร่ ทำงานแรงงานหลักๆก็แค่ตัวเองคนเดียวนะครับ แล้วก็มีคุณแม่มาช่วยบ้างบางครั้งคราวเนาะ ก็เห็นบรรยากาศอย่างนี้ผมก็ว่า โอ้ โอเค ก็คุ้มค่าเหนื่อยนะครับ ที่ลง ลงทุนลงแรงไป ที่ลำบากตากตำไป โอ้ปีนี้เริ่มเยอะ ผมว่าน่าจะเกินร้อยแล้วนะ เสียงฝั่งนู้นก็ร้องเยอะนะครับ ฝั่งนู้นนู้นอะ โซนนี้ก็เป็นสิบกว่าตัวแล้วนะ โอ้ผมนึกภาพแบบตอนที่ป่ามันใหญ่กว่านี้อีกสักสิบปีข้างหน้านะครับ ตอนนั้นผมก็คงได้วางมือแล้วแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ โอ้ป่าคงอุดมสมบูรณ์มากอะจักจั่นน่าจะแบบปีหนึ่งเป็นพันๆอะไรอย่างเงี้ยร้องระงมอยู่ อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ พามาฟังเสียงจักจั่นนะครับ หนึ่งปีก็จะมีช่วงเดือนนี้แหละ เป็นฤดูกาลของเขานะครับ ถ้าเรามีป่า มันก็จะนี่แหละ เป็นตัว แหล่งทรัพยากรนะครับ ต้นไม้เนี่ยผลิตได้ทั้งปุ๋ยเองนะครับเนี่ยใบไม้ร่วงหล่นลงมา สลัดกิ่งมาให้เป็นปุ๋ยก็ได้ บางชนิดก่อให้เกิดเห็ด บางชนิดออกดอกเป็นน้ำหวาน บางชนิดเราเก็บยอดขายได้ บางชนิดเก็บ เมล็ดขายได้ บางชนิดเก็บดอกก็ขายได้ โอ้ หลากหลายนะครับ บางชนิดก็เรียกสัตว์ป่ามาลงแมลงอะไรเข้ามา เป็นแหล่งสร้างอาหารให้เราได้ อ่ะ โอเคนะครับ คลิปนี้จากไปจริงๆแล้ว ไปลูกไป